ตุรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อนะคะที่เกิดเหตุยางเกิดระเบิดขึ้นขณะเข้าโค้งค่ะแล้วก็ส่วนหางพ่วงเนี่ยนะคะก็พลิกคว่ำไปฟาดกับรถมอเตอร์ไซค์นะคะที่มีสองผัวเมียขับรถสวนมาพอดีทำให้สามีนะคะเสียชีวิตคาที่ค่ะ ไปดูอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่รถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อหมายเลขทะเบียน แปดสองหกแปดหนึ่งห้า สงขลาซึ่งบรรทุกดินมาเต็มคันรถปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ยางล้อหลังระเบิดค่ะและก็ส่วนหางพ่วงพลิกคว่ำไปฟาดกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับรถสวนทางมาพอดีโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณโค้งสระบัวถนนสายนาทวีลำไพลบ้านไทรงามหมู่ สิบสี่ ในตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ ทำให้มีผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เสียชีวิตคาที่หนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บหนึ่งคนโดยเพราะว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันนะคะโดยสามีเนี่ยเป็นคนขับเสียชีวิตคาที่ในที่เกิดเหตุเนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยไปถูกส่วนหางของรถพ่วงฟาดและก็ทับนะคะหน่วยกู้ภัยของมูลนิธิอริโยสามัคคีกู้ภัยนาทวีนะคะรวมไปถึงกู้ภัยของมิตรภาพสามัคคีต้องเสียซึ่งถึงหาดใหญ่ก็ต้องมีการใช้เครื่องตัดถ่างและนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา ส่วนภรรยานะคะก็เพราะว่าขาหักค่ะตามร่างกายมีร่องรอยของครูดนะคะแล้วก็บริเวณใบหน้าก็ช้ำถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถในอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะโดยสามีภรรยาคู่นี้นะคะก็มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่หมู่ สิบสอง ตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุนะคะรถบรรทุกพ่วงวิ่งมาทางฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปตำบลลำไพลในอำเภอเทพาส่วนรถของสองสามีภรรยาที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะคะก็วิ่งจะเข้าไปทางฝั่งอำเภอนาทวีแต่ในช่วงทางโค้งปรากฏว่ารถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อเกิดยางล้อหลังระเบิดนะคะทำให้ส่วนหางพ่วงเนี่ยไปฟาดกับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีสองผัวเมียขับสวนมาพอดีค่ะจนทำให้รถของทั้งคู่ล้มลงนะคะแล้วก็ส่วนหางก็ยังไปฟาดกับตัวของสามีนะคะเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ